BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอาการน่าเป็นห่วงวันนี้อยู่กับผมประวันนะครับวันนี้ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางทุกช่องทางนะครับวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจจะมาชวนคุยกันนะครับเรื่องของภาวะวิตกกังวลทั่วไปเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยคงจะเคยได้ยินภาวะนี้นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Generalized Anxiety Disorder นะครับหรือว่า GAD อาการเบื้องต้นนี่ที่บอกว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันเป็นภาวะที่เรียกว่าวิตกกังวลทั่วไปหรือไม่บางคนบอกว่าอะไรก็กังวลไปซะหมดกังวลเครียดไปซะทุกอย่างนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับมากๆก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของเราภาวะนี้ถ้าเราเป็นมากๆปล่อยให้เรื้อรังจะเกิดผลร้ายผลกระทบกับเราอย่างไรรวมถึงเราจะเลี่ยงภาวะนี้ได้อย่างไรวันนี้ เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกันอันนี้เรื่องใกล้ตัวมากๆนะครับเช่นเคยครับวันนี้อยู่กับทางคุณหมอโอ๊ตสวัสดีคุณหมอโอ๊ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประวันสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม
ครับอ่าวันนี้โอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจมากนะคุณหมอโอ๊ตครับภาวะวิตกกังวลทั่วไป
อืม
GAD นี่มันเป็นยังไงครับคุณหมอครับ
คุณประวันก่อนอื่นต้องบอกว่าไอ้ความกังวลกับคนเราอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะเพราะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจที่มันตึงเครียดอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เราทุกคนจะเกิดความกังวลขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้การใช้ชีวิตความเป็นอยู่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไรความกังวลนั้นเนี่ยมันมีมากเกินไป
ครับ อืม ครับ อืม
อ่าหรือมันอยู่กับเรานานเกินไปหรือกังวล เล่นใหญ่กังวลใหญ่เกินไปอย่างเนี้ยอันนั้นเนี่ยมันเริ่มผิดปกติแล้วนะครับบางคนกังวลมากจนไม่สามารถจะใช้ชีวิตอ่าประจำวันได้
อืม
เอ่อเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกต้องต้องเล่าว่าอย่างไรมันถึงจะกังวลใหญ่เกินไปเช่นเรากังวลว่าอ่ะเดินออกจากบ้านเดี๋ยวรถต้องชนฉันแน่เลยฉันจะข้ามถนนได้ไหมลังเลมองซ้ายมองขวาสุดท้ายไม่กล้าข้ามถนนเพราะกังวลว่ารถจะชนทั้งๆที่
อ่า อืม อ๋อ ครับ
มันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้น้อยมากหรือขึ้นเครื่องบินโหดูข่าว
อืม อืม
turbulence เมื่อไม่นานมานี้
อ่า
ฉันต้องแย่แน่เลยฉันไม่กล้าขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเนี้ยครับอันนี้มันเป็นความกังวลที่มันใหญ่
อืม
เกินความกังวลปกติและถ้ามันอยู่กับเรานานๆนะครับโดยเฉพาะ สองสาม เดือนขึ้นไปก็ยัง
ครับ
กังวลอยู่แต่เรื่องเดิมๆอันเนี้ยถึงจะถือว่าเป็นโรคครับ
เอ่ออ่าเพราะฉะนั้นถ้าให้คุณหมอขยายความอาการนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะเรามีอาการที่แบบกังวลมากจนเกินไปผิดปกติเนี่ยอาการหลักๆจะสังเกตว่ามีอาการยังไงบ้างครับ
ครับ อันที่หนึ่งก็คือกังวลในเรื่องที่อ่ามันไม่ควรกังวลนะครับเช่นออกไปฉันจะถูกรถชนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับกินอ่าปิ้งย่างฉันต้องเป็นมะเร็งแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อา อา อืม ครับ
มันอาจจะเป็นอ่าข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่กังวลกลัวไปก่อนแล้วอันที่หนึ่งนะครับกังวลในประเด็นเล็กๆที่ไม่ควรกังวลอันที่สองอ่า
ครับ อืม
ด้วยความกังวลมันก็เลยทำให้เราวางแผนอะไรล่วงหน้าไปเยอะแยะมากมายเช่นอ่าเดินออกไปถ้าโดนรถชนฉันจะต้องยังไงฉันจะต้องไปทำประกันฉันจะไปทำประกันเจ้าไหนดีฉันจะต้องไปทำประกันแบบไหนดีคือมันมันพาให้อ่าเรื่องราวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สองส่วนประเด็นที่สามก็คือกังวลอยู่แต่เรื่องเดิมๆนี่แหละ
อ๋อ อืม ครับ อืม
ที่มันไม่หมดไม่จบสักทีหมายความว่าสองเดือนก็แล้วคิดอยู่แต่เรื่องเดิมสามเดือนก็แล้วคิดแต่เรื่องเดิมอย่างเนี้ยครับระยะเวลา
อืม ก็ไม่หาย ครับ
ใช่อันอันเนี้ยอาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญครับ
อืม อ่าเราก็สังเกตตัวเองกันง่ายๆแบบนี้ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะอ้าวแล้วอยู่ดีๆเราไปมีภาวะวิตกกังวล
อ่า
แบบนี้ได้ยังไงมันมีสาเหตุยังไง
เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับอา
มีความพยายามที่จะหาสาเหตุของ GAD เนี่ยเยอะมากนะครับมีการศึกษาเรื่องนี้มาแบบมากมายนะครับ
ครับ
หลายมหาวิทยาลัยทางประเทศไทยต่างประเทศ สรุปว่าเราไม่พบสาเหตุที่ชัดเจนว่า GAD เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรแน่
โอ้
แต่มันจะมีสามปัจจัยหลักที่
ครับ อืม
มันส่งผลคือวันที่ทำให้เกิด GAD ได้อันที่หนึ่งก็คือกรรมพันธุ์
อ๋อกรรมพันธุ์
ถ้าเรามีคนในครอบครัวใช่ถ้าคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสายตรงของเราญาตินะครับ
ครับ อืม
มีโรคนี้อยู่โอกาสที่เราจะเกิดเนี่ยสูงนะครับอันที่สองพฤติกรรมของการใช้ชีวิตครับ
อืม ครับ
อ่าเช่นเราเติบโตมาในอ่าสถานที่เช่นทำงานอยู่ในสถานที่ที่มันมีความตึงเครียดหรือว่าอยู่ในบ้านในหมู่บ้านที่มันมีความแบบไม่แน่นอนอยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบอ่าสงครามนู่นนี่เนี่ยครับอ่าพฤติกรรมของการใช้ชีวิตก็มีผลกระทบทำให้เราเกิดเป็น
อืม
GAD ได้เช่นเดียวกันและ
อืม
ปัจจัยที่สามก็คือปัจจัยทางกายภาพหรือร่างกายของเราเองครับเขาพบว่าผู้ป่วยที่เป็น GAD เนี่ยจะมีสารเคมีบางอย่างในสมองคุณประวันเคยได้ยินไหมครับไอ้สารที่แห่งความสุขพวกซีโรโทนินอะไรอย่างเนี้ยครับ
อ๋อครับ อา ผิดปกติไปอย่างงี้ครับ
อ่ากลุ่ม ใช่กลุ่มเนี้ยสารเคมีแบบเนี้ยมันจะผิดปกติมีปริมาณที่น้อยน้อยลงมาก
อืม อื
นะครับก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดเหตุแบบนี้ตามมาได้สรุปว่ามันสามปัจจัยกรรมพันธุ์การเลี้ยงดูการเติบโตขึ้นมาแล้วก็อ่าสุขภาพร่างกายของเราครับ
ม ครับ อืม เอ่อได้หลายปัจจัยแต่ก็ยังไม่มีเอ่อสสิ่งที่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าจะสามารถเกิดเพราะอะไรหนึ่ง สอง สามขนาดนั้นต้องสังเกตตัวเองด้วยนะครับ
ใช่
ภาวะแทรกซ้อนล่ะครับคุณหมอถ้าเกิดว่าเรามีภาวะวิตกกังวลทั่วไปแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่มันจะพัฒนาร้ายแรงและมีภาวะแทรกซ้อนเข้ามามีอะไรบ้างครับ
อา จริง จริงๆเขาบอกว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดแยกกันไม่ได้นะครับพอใจป่วยกายก็ป่วยหรือกายป่วยใจก็ป่วยแน่นอนเมื่อเรากังวลมากๆเนี่ยส่งผลกระทบถึงร่างกายอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนอาจจะทำให้นอนหลับไม่ดี
ครับ อืม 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 อา
อ่าสะดุ้งตื่นกลางดึกนอนไม่หลับหลับยากหรือบางคนบางคนหลับทั้งวันหลับเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการนอนที่ผิดปกตินะเกิดขึ้นได้
ครับ อืม
พอนอนผิดปกติมันก็จะส่งผลถึงเรื่องของระบบหัวใจเกิดความดันเกิดนู่นนี่ได้นะครับมีอาการปวดศีรษะกินข้าวไม่ค่อยได้บางคนกินได้มากกว่าปกติหรือบางคนกินน้อยกว่าปกติพฤติกรรมการกินที่ผิดไปอันนี้ก็จะเป็นผลที่เกิดจากการที่เรากังวลมากๆจนส่งผลกระทบนะครับ
อืม อืม ครับ
เรื่องของบุคลิกภาพลักษณะนิสัยนะครับอาจจะเป็นคนที่
อืม
อ่าไม่กล้าออกสังคมอ่าเพราะกังวลแล้วออกสังคมไปเดี๋ยวจะนั่นนี่ต่างๆนานานะครับทำให้ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดคนรอบตัวเนี่ยเสียไปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยอ่าถ้าเป็นเยอะมากๆผมคิดว่าจำเป็นต้องรักษาแก้ไขให้หายครับ
ครับ ครับก็คือพอเราวิตกกังวลมากๆเข้านานๆเข้าเรื้อรังเข้ามันก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราอย่างชัดเจนมากขึ้นส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างใช่ไหมครับแล้วก็สังคมด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้คุณหมอครับ
ใช่ครับ
มีสิ่งที่เอ่อถ้าเกิดว่าเราเกิดภาวะวิตกกังวลทั่วไปแล้วมีข้อห้ามข้ออะไรที่พึงระวังว่าเราไม่ควรทำในช่วงเวลานั้นไหมครับ
จริงๆแล้วอ่าคนที่เป็น GAD หรือว่าโรควิตกกังวลทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้มากขนาดที่จะทำงานไม่ได้หรือมากขนาดที่จะดำรงชีวิตไม่ได้กลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติไปทำงานได้ตามปกติแต่ว่ามันเหมือนภูเขาน้ำแข็งอะครับที่
ครับอา ครับ อืม
ข้างใต้เนี่ยมันมีความกังวลแบบซ่อนอยู่ลึกๆเพราะฉะนั้นแนะนำว่าสำหรับคนที่มีภาวะนี้เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ อ่าพยายามหลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการดื่มการกินการรับประทานอาหารอันเนี้ยนะครับการอ่าสูบบุหรี่การอ่าใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะต้องพยายามลดหรือเลี่ยงไปเพราะว่าเหล่านี้มันจะกระตุ้นให้อาการกังวลเป็นมากขึ้น
อื ม อา ครับ
นะครับรวมเลยไปถึงเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆบางครั้งเนี่ยพอเรากังวลมากปุ๊บมันจะเอฟเฟกต์ละมันจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยมันไม่ดีเหมือนเดิม
อืม
อาจจะทำให้มีการตัดสินใจบางอย่างที่มันผิดพลาดขึ้นได้ในในช่วงที่มัน
อืม
attack หรือเกิดอาการแบบนี้เยอะๆครับ
อ๋อหมายความว่าเราก็ต้องเอ่อต้องพยายามปรับพฤติกรรมอะไรที่เป็นสิ่งปัจจัยกระตุ้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การพักผ่อนน้อยอันนี้ก็คือสามารถช่วยได้ใช่ไหมครับถ้าเราปรับตรงนี้หรือว่างดตรงนี้ไป
ช่วยได้จริงๆมันเอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะกระตุ้นทำให้เกิดความกังวลได้มากอยู่แล้วสังเกตเวลาเราที่ปกติเวลาเราดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์เราก็จะใจเต้นแรงใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อ๋อครับ ครับ
มีความแบบความคิดฟุ้งบางเรื่องอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามี GAD อยู่แล้วเนี่ยตรงนี้มันกระตุ้นให้เป็นเยอะขึ้น
อ๋อเพราะเพราะบางคนเข้าใจผิดคุณหมอว่าแบบ โอ๊ย ดื่มแล้วแบบจะได้แบบหายเครียดดื่มคลายเครียดช่วยได้หรือเปล่า
อ่า ย้อมใจ นอนหลับ
อะไรแบบนี้ ตรงกันข้ามเลย
จริงๆถ้านิดหน่อยมันอาจจะช่วยแต่มันมันมันไม่ได้เป็นการแก้ไขที่ที่ที่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าทานมันเลยเลย
อืม
limit อะไรขึ้นไปเนี่ยผลเสียมันมากกว่าใช่
ครับ
ตอบคำถามคุณประวันก็คือถ้าดื่มเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ GAD ดีขึ้นตรงกันข้ามมันจะทำให้เป็นเยอะขึ้นด้วยซ้ำไปครับ
อืม ครับ หรือบางคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะ จะแก้ไขตัวเองยังไง บางคนบอก เอ๊ะ ปรึกษาคนรอบข้าง หรือว่าอาศัยความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด
อ่า
อย่างงี้ พอได้ไหมครับคุณหมอครับ?
ครับจริงๆได้นะครับเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยเราเป็นเราอาจจะไม่รู้ตัวสำหรับคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่แน่ใจคนรอบข้างเนี่ยช่วยสังเกตเรารู้สึกว่าโอ้โหกังวลเกินไป
ครับ อืม อืม
เรื่องแบบนี้คนทั่วๆไปเขาไม่ได้คิดเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจนเขากังวลจนใช้ชีวิตได้ไม่ไม่ไม่ปกติอย่างเงี้ยคนรอบข้างก็อาจจะช่วยเตือนหรือว่าให้คำแนะนำและสิ่งที่ช่วยได้นะครับก็คืออาจจะจำเป็นต้องพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ถ้ายังไม่อยากขนาดนั้นมันก็จะมีสายด่วนของกรมสุขภาพจิตมากมายนะครับหลายเบอร์สามารถที่จะโทรเข้าไปขอคำแนะนำได้นะครับวันที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วการที่เข้าไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับซึ่งการรักษาเนี่ยมีหลายอย่างนะครับอย่างที่บอกว่าสาเหตุเนี่ยมันก้ำกึ่งไม่ชัดเจนว่าจากพฤติกรรมจากพันธุกรรมจากอ่าอะไรกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เป็นมากขนาดที่เราใช้ชีวิตปกติไม่ได้เนี่ยคุณหมอมักจะไม่ค่อยให้ยาในช่วงแรกอาจจะใช้วิธีจิตบำบัดนะครับใช้วิธีไซโคเทอราปีช่วยปรับพฤติกรรมเรื่องของความกังวลลงแต่ถ้ามากมากๆจนดำเนินชีวิตลำบากนอนไม่หลับมีอาการทางร่างกายต่างๆเนี่ยบางครั้งคุณหมอก็จะจ่ายยา
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ อา อืม ครับ
ในกลุ่มที่ช่วยลดความกังวลให้ครับ
อา ทีนี้ ทีนี้สงสัยนิดหนึ่งคุณหมอครับว่า เอ๊ะ บางคนเริ่มสับสนแล้วว่า ตกลงนี่ฉันเป็นภาวะวิตกกังวลทั่วไป หรือฉันเป็นซึมเศร้า
อ่า
มัน มันมันเหมือนหรือมันต่างกัน
อืม
มันมีจุดที่เราจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าเราเป็นขั้นไหนยังไงครับ ต่างกันยังไงครับ?
ครับมันมันมันมีความมันมีความทับซ้อนกันอยู่เพราะว่าอ่าเวลาที่วิตกกังวลทั่วไปเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเป็นซึมเศร้าได้ไหมได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นมากขนาดเรากลัวการออกจากบ้านเริ่มเก็บตัวเริ่มตัดตัวเองออกจากสังคมสุดท้ายมันอาจจะพัฒนาไปเป็นซึมเศร้าได้นะครับแต่
ครับ อืม อา อืม
จุดตัดของมันเนี่ยก็คือในเรื่องของความวิตกกังวลเนี่ยยังสามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้ไปทำงานได้
อืม
พบปะเพื่อนฝูงได้ไหมได้กินข้าวได้ไหมได้แต่ใจไม่อยากไปประมาณอย่างนั้นแต่ว่าซึมเศร้าเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนดิ่งลงไปอยู่ที่ก้นบ่อลึกๆคุณคุณประวัน
ครับ อ๋อ กระทบมากกว่าอืม
มันเอาตัวขึ้นมาใช่มันเอาตัวขึ้นมาไม่ได้
มีผลกระทบต่อการทำงาน ในการใช้ชีวิตประจำวันเรา
ใช่ครับ
เรามากกว่า อันนี้คือจุดที่เราสังเกตตัวเองได้ง่ายๆ ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้ว แล้ว ถึงจุดไหนครับ ถ้าเราคิดว่า เอ๊ะ จุดเนี้ยเราวิตกกังวลจนเกินเหตุ แล้วควรจะไปพบคุณหมอครับ
ก็คือหนึ่งกังวลจนชีวิตประจำวันเสียไปนะครับไม่กล้าออกจากบ้านมาไม่อยากทำงานต้องลางานเพราะว่ารู้สึกกังวลจนไปทำงานไม่ได้
ครับ อืม ครับ ครับ
กระทบกับความสัมพันธ์ของบุคคลรอบตัวคนในครอบครัวคนรักเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับถ้ากระทบขนาดนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญอ่า
อืม ครับ ทีนี้ผม
อ๋ออีกอันหนึ่งคือคือกระทบกับร่างกายด้วยนะครับบางคนแบบไม่ไม่ได้กระทบกับเพื่อนฝูงแต่กระทบกับร่างกายตัวเองเช่นเอ่อเกิดมีความดันโลหิตสูงขึ้นนอนไม่หลับปวดศีรษะมากนะครับ
อ่า ครับ อืม อ๋อ ครับ
อ่าอาหารทานไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะจำเป็นต้องพบแพทย์เช่นเดียวกันครับ
ครับ ทีนี้ระหว่างทาง ก่อนจะไปพบแพทย์ บางทีปรึกษาเพื่อนก่อน ปรึกษาคนรอบข้าง ปรึกษาครอบครัวก่อน แต่บางทีก็ต้องยอมรับว่าบางทีครอบครัวคนใกล้ชิดเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้วิธีการที่จะ จะจะให้คำปรึกษาของเราอย่าง
ครับ
อย่างที่ถูกต้อง อย่างผมถามกลับกัน
ครับ
ถ้าสมมุติผมเป็นเพื่อนของคนที่เขาวิตกกังวล
อา
มากๆ แล้ว แล้วเขามาปรึกษาผมอย่างเงี้ย
ครับ
ผมควรจะมีแนวทางแนะนำให้คำปรึกษาอย่างไรที่ไม่ ไม่ผิดทิศผิดทางอย่างนี้ดีกว่าคุณหมอ
ครับ
ครับ
อันที่หนึ่งเลยคือรับฟังนะครับเวลาเราเจอคนที่กังวลมากๆแล้วเขาจะเล่านู่นเล่านี่ให้เราฟังบางทีเขาก็จะเล่าซ้ำๆเรื่องเดิม
ครับ อืม อา
เจอวันพรุ่งนี้ก็เล่าอีกแล้วเรื่องนี้
อืม
นะครับให้สังเกตว่าอันนี้มันไม่ใช่เขาแบบพูดเยอะหรือว่าเขาพูดซ้ำซาก
ครับ
แต่เขามีความกังวลเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ปกติเวลาเราเจอแบบนี้เราจะไม่ค่อยอยากฟังเขา
อืม
นะครับผมว่าสำหรับถ้าเรามีเพื่อนที่เป็น GAD นะหนึ่งรับฟังนะครับรับฟังอย่างมีสติสอง reassure คือให้ความมั่นใจกับเขาว่าสิ่งที่เขากังวลเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไปหรอกเพราะฉะนั้นเรามาตั้งสติดีๆซิว่าที่เรากังวลน่ะมันกังวลเยอะเกินไปไหมแต่ถ้าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราสังเกตว่าชีวิตประจำวันเขาเริ่มเสียละไม่มาทำงานทะเลาะกับที่บ้านเก็บตัวไม่ออกมาเจอเพื่อนเลย
อืม
พาเขาไปหาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาผมว่าจะเป็นการช่วยที่ดีที่สุดครับ
ครับ อืม มี มีคำพูดต้องห้ามอะไรไหมครับ เหมือนกับที่เราเคย ได้ยินว่า ถ้าเกิดว่าคนเป็นซึมเศร้ามา
อา
มาปรึกษาเราอย่าพูดคำนี้นะ คนเป็นวิตกกังวลทั่วไปเนี่ยมีเหมือนกันไหมครับ
อามี <chuckles>
เช่นอะไรครับคุณหมอ
คำคำพูดที่ไม่แนะนำเลยคืออย่ากังวล
ครับ โอ้โฮ นี่
<clears throat> เออ
อันนี้หลายคนตกใจเหมือนกันว่า อ้าวคำนี้พูดไม่ได้เหรอคุณหมอ
ใช่
ก็เขากังวลมาเราก็บอกอย่ากังวลสิอย่าเครียดสิ
คือคือ มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะคุณประวันเพราะว่าคนที่เป็นน่ะเขาก็ไม่ได้อยากกังวลนะแต่เขาห้ามความคิดของเขาไม่ได้ไงทีนี้พอมาเล่าให้ฟังแล้วเราไปบอกเขาว่าอย่ากังวลอย่างเงี้ยมันเหมือนกับไปตัดสินแล้วว่าเขาอ่ะเออกังวลแบบมากไปผิดปกติไปเขาเองก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคำพูดเหล่านี้นะครับอ่าอย่างคนซึมเศร้าอย่าซึมเศร้าสิมันเขาก็ไม่ได้อยากเป็นแต่เขาเอาตัวมันออกมาไม่ได้
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อ๋อครับๆอืม
เออ เขากังวลไหมเขาก็ไม่อยากหรอกแต่ว่าเขากำลังป่วยไงทีเราจะไปบอกเขาว่าอย่ากังวลเนี่ยผมว่ามันเป็นคำแบบละเอียดอ่อนนะครับอาจจะต้องดูว่าเพื่อนเราเขาอยู่ในความกังวล
อืม
stage ไหนระดับไหนถ้านิดๆหน่อยๆอาจจะโอเคแต่ถ้ากังวลเรื่องเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เออ เออ บางคนชอบบอกอย่าคิดมากอย่าคิดมากเลย
ฟังอันที่หนึ่ง
ทำใจให้สบาย <chuckles>
เออก็ก็ไม่ได้อยากคิดแต่มันห้ามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อาครับ
<chuckles> ครับ
วิธีการรักษาทีนี้คุณหมอครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจโอเคแหละ
ครับ
เรารู้สึกว่าเรา เรา เราวิตกกังวลมากเกินไป หรือเป็นภาวะ GAD แล้วเนี่ย
ครับ
การเดินเข้าไปหาคุณหมอปุ๊บเนี่ย แนวทางการรักษามีขั้นมีตอนยังไงบ้างครับ
ส่วนมากแล้วคุณหมอก็จะประเมิน <coughs> ขอโทษครับส่วนมากแล้วคุณหมอจะประเมินสุขภาพร่างกายทั่วไปก่อนนะครับว่ามีโรคอะไรซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดความกังวลได้นะครับอันที่สองก็ประเมินในเรื่องของทางจิตจิตวิทยาเนาะว่าเขาเนี่ยกังวลอยู่ในระดับไหนนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มากคุณหมอก็อาจจะใช้กระบวนการอ่าทางจิตบำบัดนะครับอาจจะมีการบ้านอาจจะมีงานที่ให้ผู้ป่วยกลับไปทำ
ครับ อืม ครับ
กับตัวเองนะครับเช่นอ่ะเมื่อรู้ว่ากังวลก็ต้องฝึกที่จะหยุดอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้อง mindfulness หรือว่าอ่ะลองทำใจให้เป็นสมาธิสักระยะอะไรอย่างเนี้ยอ่ะประเมินต่อถ้าเกิดอืมไม่ไหวแล้วอาจจะจำเป็นต้องใช้ยาบางตัว
ครับ อืม อืม อ๋อ
ที่มาช่วยลดและก็คลายความกังวลลงครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ได้หมายความว่าใช้ยาตั้งแต่ขั้นตอนแรกไม่ใช่นะครับ ปรับพฤติกรรมของ
แล้วแต่แล้วแต่เคส
ปรับความคิดก่อน ครับ
เออ
อืม
คือผมว่าอันนี้อันนี้แล้วแต่เคสว่าคุณหมออาจจะดูว่ามากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะต้องให้ยาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลยก็มีแต่ถ้าน้อยๆอย่างเงี้ยครับคุณหมออาจจะใช้วิธีแบบจิตบำบัดง่ายๆเบื้องต้นก่อนแต่สำคัญก็คืออย่าซื้อยากินเองนะครับอย่าหยุดยาเอง
อ๋อ อา ครับ
แล้วก็พยายามไปตามนัดบางทีคนไข้เนี่ยไปแล้วคุณหมอไม่ให้ยาเขาก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วฉันจะหายยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบางโรคเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ได้แค่ปรับ
อืมๆครับ
อ่าวิธีคิดปรับชีวิตใหม่ผมว่ามันสามารถหายได้โดยไม่ต้องใช้ยาด้วยซ้ำครับ
อืม อ๋อ ก็อยู่ที่คุณหมอเนี่ยประเมินแต่ละเคสว่าอ่า
ถูก
เคสนี้ อ่า สามารถที่จะปรับทัศนคติ หรือว่าความคิดเราก่อนได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แต่ถ้าสมมุติ อ่า ไม่ไหวก็ต้องใช้ยา ลักษณะการใช้ยาคุณหมอพอจะ ล แจกแจงละเอียดได้ไหมครับ ยาต้องใช้กินเยอะไหม นานแค่ไหน
<coughs>
มีผล
อ๋อ
ผลกระทบระหว่างกินยังไงบ้างหรือเปล่าครับ?
ครับครับจริงๆยาในกลุ่มคลายกังวลหรือว่าใช้รักษา GAD เนี่ยมีหลายกลุ่มมากนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วยาส่วนใหญ่ในกลุ่มเนี้ยทานแล้วอาจจะทำให้ง่วงอาจจะทำให้อ่า
ครับ อา
ช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำเตือนคุณหมอเขาคงแนะนำว่าอ่ะระวังนะทานยานี้อย่าขับรถอย่าทานยานี้ร่วมกับแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่คุณหมอจะให้ทานตอนเย็นก่อนนอน
อืม
เพราะง่วงก็จะได้หลับได้ และถ้าอาการดีขึ้นก็สามารถหยุดยาได้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณแบบ
ครับ
สองถึงสาม สัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน แล้วแต่ความรุนแรงของ GAD ในแต่ละรายเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
มีคนไข้ที่ต้องใช้ยาต่อเนื่องนานๆหลายเดือนก็เคยก็เคยมีครับ
ครับ อ๋อ ก็อยู่ที่แต่ละ เอ่อ เคสเหมือนกันว่าต้องใช้ยาวนานแค่ไหนอยู่ที่คุณหมอจะประเมินนะครับ
ใช่ ใช่ครับการตอบสนองด้วยอะไรด้วย
ทีนี้ ครับ อ่า วิธีการป้องกันบ้าง ถ้าเกิดว่าโอเค ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นภาวะวิตกกังวลทั่วไปหรือว่า
ครับ
GAD นะครับ เราอยากจะป้องกันตัวเองไว้ก่อนให้คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยครับ
ก็ใช้ชีวิตให้ balance ครับ work life balance อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
อย่างที่เรียนไปตอนต้นรายการเนาะว่าเราอยู่ในสังคมที่มันเครียดทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมสภาพแวดล้อมอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะพยายามปรับชีวิตให้สมดุลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะครับ การพักผ่อน การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นอนหลับให้เต็มที่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้มันจะช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับการเสพข่าวบางครั้งการกับความกังวลเนี่ยมันเกิดจากบางเรื่องเนี่ยเราเสพข่าวมากมากๆ
อืม อืม
อย่างท่านประวันจำได้สมัยช่วงที่เกิดสึนามิ
อาครับ
ที่ประเทศไทยเมื่อหลายสิบกว่าปีก่อนเนี่ย
อืม
ตอนนั้นผู้สื่อข่าวก็จะรายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็จะมีคนบางกลุ่มที่จะติดตาม
อืม
ข่าวแบบไม่เว้นไม่พักอะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยฮะบางทีเราไปเจอข่าวที่มันสร้างความเครียดมากๆเนี่ยก็สร้างความกังวลให้เกิดขึ้นและถ้ามันไม่หายไปอยู่นานๆเนี่ยมันก็พัฒนาไปเป็น GAD ได้เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเราต้องสืบเสพโซเชียลอย่างมีสติด้วยอ่า
อ๋อ นะครับ เพราะว่าหลายเรื่องก็หดหู่ต่อเนื่องนะ
ครับ
ถ้าเราเสพมากๆนะคุณหมอนะ
ใช่
อ่ะ สุดท้ายเพราะฉะนั้นให้คุณหมอสรุปทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับว่าภาวะวิตกกังวลทั่วไปที่หรือว่า
ครับ
GAD เนี่ยที่สามารถเกิดขึ้นได้กับเราทุกคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วคุณหมอแนะนำยังไงครับ
ครับ ครับผมภาวะกังวลภาวะที่เราวิตกในเรื่องราวต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นภาวะปกติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ได้ทุกคนนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นไม่นานแล้วหายไปกลับมาใช้ชีวิตทุกอย่างได้เป็นปกติอันเนี้ยไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความกังวลเนี่ยอยู่นานเรามัวเราเราเราคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตลอดเวลาเรากังวลถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและโอกาสเกิดขึ้นน้อยแต่ว่าเราคิดถึงแต่เรื่องนั้นจนมันกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอันนี้เข้าข่ายว่าเราอาจจะเป็นโรควิตกกังวลทั่วไปหรือ
ครับ อืม
GAD แล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นในเบื้องต้นก็ปรับวิถีชีวิตการกินการนอนให้อยู่ในสมดุลถ้าหายไปโอเคถ้าไม่หายไปอาจจะจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อที่เราจะได้กลับมามีความสุขกับทุกๆวันในชีวิต
ครับ
ครับผม
สุดท้ายครับคุณหมอครับ ถ้าเพื่อนผมมาปรึกษา บอกว่ามีคำต้องห้ามเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า
อา
คำที่ควรพูดกับเขาอ่าอันนี้ดีกว่า
<chuckles> ครับ
มีคำที่เราควรพูดกับเขา
จริงๆก็
แนะนำว่าเป็นคำไหนดีครับ
ก็ก็ คือผมแนะนำว่าให้ฟัง พอเราฟังแล้วเราจะรู้ว่าเราจะพูดอะไรต่อไปนะครับ
ครับ
ง่าย ๆ เลยที่ผมเจอด้วยตัวเองบ่อย ๆ ก็คือพอฟังเราจะเห็นว่าเขากังวลมากนะครับ
อืม
เราก็สะท้อนสิ่งเหล่าเนี้ยออกมาใน
อ่า
ในบทสนทนาได้ว่า เฮ้ย คุณประวัน ผมเห็นคุณประวันวันนี้ดูกังวลมาก ๆเลย
อืม
อ่าคุณประวันก็รู้แล้วว่าคนเนี้ยรับรู้ถึงความกังวลของคุณ
อืม ครับ
อา นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยเป็น dialogue ที่ดี เรา สตาร์ต
อา
ด้วยการพูดให้คู่สนทนาของเราเนี่ยได้เห็นและรู้ว่าเรารับรู้นะว่าคุณกำลังกังวลอยู่
อา
อา
ว่าเรารับฟังเขา
แล้วมันจะนำ
อยู่ข้างๆเขาตอนนี้นะฮะ
ถูกครับ
โอ้โฮ เป็นประโยชน์มากๆครับ
ถูกครับ
วันนี้คุณหมอโอ๊ตขอบคุณที่มาให้คำแนะนำดีๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับคุณหมอโอ๊ตครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอโอ๊ตมากๆนะครับ แล้วก็รวมถึงขอบคุณ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ วันนี้ผมประวันลาไปก่อน สวัสดีครับ